โอเคครับวันนี้ผมก็จะมาทดสอบ โหมดโฟกัสเสียงของ OPPO Reno 2 นะครับ โดยการจะมาทดสอบนางแบบคนสวยนี่คือป้าหงของเรานะครับ ตอนนี้ผมใช้เลนส์วาย30 fps อยู่ แล้วดูคุณภาพเสียงที่ผมพูดนะครับป้าหงลองพูดหน่อย
วันนี้จะปลูกต้นกล้วยไอ้ต้นไม้ต้นกล้วยไม้นะคะ
โอเคนะครับ อันนี้คือระยะเลนส์วายนะครับ ต่อไปผมจะซูมเป็น 1x นะครับ 1x ครับ ลองพูดหน่อยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ 1x ครับ ลองพูดหน่อยครับ พูดนี่พูดที่กล้องเนี่ย พูดมาเลย
วันนี้จะปลูกสาธิตปลูกกล้วยไม้ค่ะ
เอาภาพปิดจมูกออกก่อนได้ไหม ลองพูดนะ
วันนี้จะเปิดสาธิตปลูกต้นกล้วยไม้ค่ะ
โอเคนะครับนี่ระยะ 1x นะต่อไป 2x นะครับ 2x ลองพูดป้าหงลองพูดนะครับ2x ครับ พูดเหมือนเดิมก็ได้ครับ
วันนี้จะสาธิตปลูกต้นไม้ต้นกล้วยไม้นะคะ
โอ้โหต่อไป 5x นะครับ 5x ลองฟังเสียงเปรียบเทียบนะครับ เสียงผมกับเสียงป้าหงนะครับ อันนี้ 5x ลองพูดดูป้าหง เสียงจะชัดเจนขึ้นไหม
วันนี้จะสาธิตปลูกกล้วยไม้นะคะ
พูดแล้วมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยเอาพูด
วันนี้จะสาธิตปลูกกล้วยไม้นะคะ
อันนี้คือ 5x นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปอีก เดี๋ยวป้าหงลองพูดอีกนะ พูดเหมือนเดิมนี่แหละ ซูมไปที่ เดี๋ยวผมจะซูมไปที่ 10x 10x นี่ 10 นี่ 10x นะครับเป็น digital zoom ลองพูดดูครับ
วันนี้จะสาธิตปลูกกล้วยไม้นะคะ
นี่พูดดังเลยใช่ไหมเนี่ย
วันนี้จะขอสาธิตปลูกกล้วยไม้นะคะ
โอเค เดี๋ยวผมไป 20x ซูมสูงสุดนะ digital zoom ว่าเสียงมันจะ ชัดเจนมากกว่าเดิมไหมลองพูดดูป่ะหง
เดี๋ยววันนี้จะขอสาธิตปลูกต้นกล้วยไม้ค่ะ
โอ้โห ตอนนี้ผมอย่าเพิ่งครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาที่เลนส์วายนะฮะแล้วให้ป้าหงพูดใหม่ ว่าเสียงมันจะแตกต่างแค่ไหนนะครับ โอเคป้าหงลองพูด เลยครับ
อันนี้จะขอสาธิตปลูกกล้วยไม้นะคะ
โอ้โห <laughs> อันนี้ผมหมด
จบไหมเนี่ยจะไปแล้ว
ตอนนี้นางแบบก็จะไปแล้วนะครับ โอเค ขอบคุณป้าหงมากครับ เป็นไงบ้างครับ เสียงที่ได้ยิน แตกต่างชัดเจนกันไหมเรา ทุกคนก็ลองเปรียบเทียบกันดูครับ โอเค ขอบคุณนางแบบมากครับวันนี้